คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ห้าวิธีเสริมมงคลให้แก่ตน ช่วยให้พ้นเคราะห์ทุกภัยทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ มีหลายๆเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนโบราณ ที่มักจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเคล็ดลับ โชคชะตาตามตำรา ที่เหล่าโบราณอาจารย์ท่านได้เล่าสืบทอดต่อๆกันมา กับเรื่องของการทำบุญที่จะช่วยในการเปลี่ยนเรื่องร้าย ให้กลับกลายเป็นเรื่องดี อุปสรรคต่างๆก็จะหายและลดลงไป และเมื่อได้ทำตามวิธีการที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำมานี้แล้ว ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตในทางที่ดียิ่งขึ้นไปครับ วิธีการนั้นก็มีอยู่ด้วยกันห้าข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือการขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าจะพระที่ไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับพระในบ้าน ในห้าข้อนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นลำดับแรกก็คือการขอขมาต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ บุพการีผู้มีพระคุณคอยอุปถัมภ์ค้ำชูต่อเรา เพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่เราต้องเคารพ คำพูดของท่านทั้งสองนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เปรียบได้ถึงพระอรหันต์ในบ้าน และถ้าหากท่านทั้งหลายได้ทำการขอขมาต่อผู้เป็นพระในบ้าน จะทำการในสิ่งใดก็ขอให้ท่านให้ศีลให้พร ก็ขอรับรองได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความเจริญยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ นี่ก็เป็นข้อสำคัญที่สุดในลำดับแรกของวิธีการเสริมมงคลให้แก่ตนเอง สำหรับการจะเสริมดวงโชคลาภให้กับตนเอง และวิธีแก้เคล็ดเมื่อดวงตก และวิธีการเสริมมงคลให้แก่ตนในข้อที่สอง ก็คือการเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีคำของคนโบราณท่านได้บอกไว้ว่าการเติมน้ำมันตะเกียงนั้นจะช่วยให้ชีวิตของเรามีแสงสว่างในจิตใจ มีอานิสงส์ทำให้ความคิดและสติปัญญาดีเงินทองโชคลาภไหลมาเทมา และก็ยังช่วยต่ออายุและหนุนนำโชคชะตาให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองครับ ข้อที่สามการทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ และด้วยอานิสงส์ของการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆนี้ ก็จะช่วยทำให้เรานั้นปราศจากความทุกข์ เป็นบุญส่งผลให้มีอายุที่ยืนยาวและมีสุขภาพที่แข็งแรงและยังช่วยเสริมมงคลให้แก่ตนเองเป็นการเสริมดวงชะตาราศีโชคลาภให้กับตนเองครับ ข้อที่สี่ก็คือการแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวงด้วยบทสวดแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและเจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวราอัพยาปัชชาอนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นภัยทั้งหมดทั้งสิ้น และต่อมาก็คือบทสวดแผ่เมตตาให้กับตัวเอง อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ข้อที่ห้าข้อนี้นั้นก็คือวิธีการเสริมมงคลให้กับตนเอง เสริมดวงชะตาราศีโชคลาภและเป็นวิธีการที่ครอบคลุมที่สุด นั่นก็คือการสร้างความดีคิดดีพูดดีและทำความดี สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าการทำดีย่อมได้รับผลดีเมื่อเราทำความดีแล้วจิตใจของเราก็จะดีตาม รอบข้างของเรานั้นก็จะมีคนรักใคร่มีความหนุนนำ คิดการสิ่งใดก็จะสมปรารถนา ก็จึงขอฝากท่านผู้ฟังเอาไว้ว่าเมื่อเรามีชีวิตอยู่นั้น ก็ควรที่จะเร่งสะสมบุญไว้ชีวิตในภายภาคหน้าก็จะมีแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็มาฟังกันอีกสักหนึ่งหัวข้อ ก็ด้วยเห็นว่ามีท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านได้มักถามกันเข้ามาบ่อยๆ กับคำถามที่ว่าทำไมทำบุญแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นเลย เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านก็คงจะเคยสงสัย และก็เกิดตั้งคำถามในใจตัวเอง ว่าทำไมบุญเราก็ทำแล้วแต่ชีวิตไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ก็ลองมาพิจารณาดูไปพร้อมกันครับว่าเป็นเพราะเหตุอะไร หนึ่งในสถานการณ์ที่มักจะสร้างความคลางแคลงใจให้แก่ผู้ที่เพิ่งจะหันมาศึกษาธรรมะ รวมไปถึงผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความหนักแน่นมากพอที่จะเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือเมื่อได้ทำบุญไปแล้ว แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เห็นว่าจะดีขึ้น ในข้อนี้นั้นก็เห็นว่ามีชาวพุทธจำนวนมากที่ได้ทำกิจกรรมทางศาสนาหลายอย่าง แล้วก็คิดว่าการกระทำดังกล่าวนั้นได้บุญ แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว บางอย่างนั้นก็ได้บุญน้อย บางอย่างก็ได้บุญมาก หรือบางอย่างที่ไม่ได้บุญเลยก็มีเช่นกันครับ และเหตุการณ์ดังกล่าวมานี้ก็มักจะทำให้ความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของบางท่านนั้นก็อาจจะสั่นคลอน แล้วก็เกิดกลายเป็นความหลงผิด เป็นความเข้าใจผิดในที่สุด โอกาสนี้ผมก็จึงขอรวบรวมเหตุผลส่วนหนึ่งมาอธิบายว่าเพราะเหตุใดกันแน่ กับบางคนนั้นการทำบุญจึงไม่ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองหรือดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็นเลย ในข้อแรกนั้นก็สืบเนื่องมาจากเป็นผลจากการที่เราได้ทำบาปเอาไว้มาก และเมื่อได้มีโอกาสได้มาทำบุญประกอบการกุศลนี้ ก็ยังถือว่าบุญของเรามีกำลังน้อยอยู่ ยกตัวอย่างก็ขอให้เรานั้นลองคำนวณดูคร่าวๆ ว่าตัวของเรานี้เริ่มที่จะศึกษาธรรมะตอนอายุเท่าไหร่ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่าจำนวนปีที่เราได้ทำบาปกับจำนวนปีที่เราได้ทำบุญนั้น แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าท่านผู้ฟังนี้ส่วนใหญ่ก็ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในช่วงอายุ สามสิบ ปีกว่าๆ ต่อมานั้นก็ได้หยุดทำบาปแล้วก็หันมาทำบุญในช่วงไม่เกิน ห้า ปีหลังนี้ ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นเราก็ได้เคยทำบาปมาประมาณ สามสิบ ปีแล้ว และเพิ่งที่จะเริ่มทำบุญจริงจังประมาณ ห้า ปีนี้ ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณของการทำบาปในชาตินี้ก็ยังมากกว่าการทำบุญ หรืออาจจะมีส่วนจากบาปอกุศลกรรมที่เราได้เคยทำไว้ในอดีตชาติ อันเป็นกรรมหนักที่มีกำลังมากกว่าบุญ ฉะนั้นแล้วก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชีวิตนี้อาจจะยังไม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเท่าที่ควรจะเป็นครับ ข้อที่สองก็คือบุญก็ทำบาปก็ไม่เลิก ในข้อนี้นั้นก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ได้มีโอกาสศึกษาธรรมะ แต่ก็ได้เข้าถึงหลักธรรมเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นก็คือการทำบุญ โดยที่ไม่ได้มีความสนใจที่คิดจะเลิกทำบาปอย่างจริงจัง ก็จึงได้ทำทั้งบุญไปด้วย และก็ทำทั้งบาปไปด้วย ชีวิตนี้โดยรวมแล้วก็จะมีสภาพลุ่มๆดอนๆ เดี๋ยวชีวิตก็ดีเพราะผลบุญที่ทำ และเดี๋ยวชีวิตก็กลับมาแย่อีก ก็เพราะผลบาปที่ไม่ได้ลดละเลย คอยที่จะสลับสับเปลี่ยนเป็นไปอยู่เนืองๆอย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่สามก็คือการเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่ตนทำอยู่นั้นเป็นบุญ และในข้อนี้นั้นก็เห็นมีชาวพุทธจำนวนมากที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนาหลายอย่าง แล้วก็เกิดคิดทึกทักกันเอาเองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นได้บุญ แต่ทว่าในความจริงแล้ว บางอย่างนี้ก็ได้บุญน้อยมาก หรือบางอย่างนั้นก็แทบที่จะไม่ได้บุญเลยหนำซ้ำแล้วกิจกรรมบางอย่างนั้นก็ยังได้บาปอีกด้วย ก็จึงทำให้ไม่มีบุญมาส่งเสริมให้ชีวิตนั้นดีขึ้น ก็เช่นการเข้าวัดเฉยๆ การไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆ ด้วยมีเจตนาอาศัยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปนั้นเพื่อที่จะขอพร ให้ได้ในสิ่งต่างๆที่ตนต้องการ ตลอดถึงการสวดมนต์เพื่อที่จะขอให้ตนร่ำรวย หรือการแก้กรรม การไปพ่นน้ำหมากรดน้ำมนต์รับขันองค์เทพ นอนในโลง แก้เคล็ดต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ หรือการไปเข้าร่วมในพิธีกรรมต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่สี่ก็คือการทำบุญมากแต่ได้บุญน้อย ก็ยังคงมีหลายต่อหลายคนที่ยังคงทำมาหากินในอาชีพที่ผิดศีลผิดธรรม ไม่ตรงต่อสัมมาอาชีพ เงินที่ตนนั้นหามาได้ก็จึงเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งก็ด้วยความที่เงินก้อนนี้ไม่ได้มีความบริสุทธิ์แต่แรกอยู่แล้ว หากเอาไปทำบุญก็จะได้บุญน้อย และก็ด้วยเหตุนี้ผลบุญนั้นจึงยังไม่อาจมาเกื้อหนุนให้ชีวิตดีขึ้นได้ ก็เนื่องด้วยกำลังของผลบุญนี้ก็ยังมีน้อยกว่าบาปนั่นเองครับ ข้อที่ห้าก็คือการเข้าใจผิดและชะล่าใจในการกระทำบาปอกุศลกรรมเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมองข้ามและก็ได้กระทำอยู่เป็นอาจิน และก็ด้วยคิดว่าตนนั้นได้ละบาปแล้ว หลายคนก็จึงมีความเข้าใจเรื่องของการทำบาปที่ไม่ครบถ้วน ก็จึงได้คิดว่าการกระทำของตนนั้นไม่บาป และก็ได้กระทำกรรมนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด จึงทำให้ได้รับผลจากบาปกรรมนั้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นกันครับ ก็ส่งผลให้มีบาปรอแสดงผลเป็นจำนวนมาก ก็อย่างเช่น การได้มองข้ามบาปอกุศลกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นการไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ตนยังไม่ได้สู่ขอ หรือกระทำการให้ถูกต้อง ด้วยเหตุที่ไม่สมควรต่างๆ ตลอดถึงการพูด การยุแยงให้คนอื่นทะเลาะกัน การมักพูดจาเหน็บแนม เสียดแทงจิตใจผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่หกก็คือการทำบุญที่ไม่ตรงกับผลที่ต้องการ ก็มีชาวพุทธจำนวนมากที่มีความต้องการให้ชีวิตในบางด้าน บางอย่างนั้นดีขึ้น แต่ก็เนื่องมาจากเกิดจากการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ถูกต้อง ก็จึงได้ทำบุญไม่ตรงกับความต้องการ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความจริงแล้วก็ควรจะรักษาอุโบสถศีล เว้นจากการพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดหยาบ แต่ก็กลับไปทำสังฆทานที่จะช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องของการเงินการงาน ความจริงแล้วก็ควรที่จะไปทำบุญถวายสังฆทาน แต่ก็กลับไปปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีอานิสงส์ช่วยให้มีอายุที่ยืน และก็มีสุขภาพที่ดี ในส่วนของคนที่ป่วยที่ควรจะทำบุญด้วยยา หรือการปล่อยปลา หรือการไปไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า แต่ก็กลับไปซื้อปลาที่เขาเตรียมจะจับไว้แล้วแทน ซึ่งบุญในส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องอิสรภาพมากกว่า ซึ่งหากพิจารณาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ก็จะเห็นได้ว่าบุญในแต่ละอย่างนั้น มีอานิสงส์และให้ผลแตกต่างกัน ดังนั้นแล้วหากว่าเรามีเจตนาที่จะทำบุญเฉพาะเจาะจงที่จะไปช่วยเกื้อหนุนในเรื่องต่างๆ ก็จึงควรที่จะศึกษาและทำความเข้าใจเรื่องของการทำบุญให้ถูกต้องเสียก่อนครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด ว่าด้วยเรื่องของการทำบุญแล้ว แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น เหตุที่เป็นเช่นนั้นในข้อนี้ ก็เกิดจากการที่บุญของเรานี้ยังไม่แสดงผล หากพูดถึงคนจำนวนหนึ่งที่มีความเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้อง และก็ได้เริ่มทำบุญละบาปมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานนับสิบสิบปี แต่ชีวิตนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะบุญที่ทำนี้ก็ยังไม่สบช่องแสดงผล ก็เพราะในชาติที่แล้ว และในชาติก่อนหน้านั้นๆ ก็อาจจะเคยทำบาปเอาไว้มาก บาปที่ได้เคยทำก็จึงยังแสดงผลให้เราพบเจอแต่ความทุกข์ จนกว่ากำลังของบาปอกุศลกรรมนี้จะอ่อนกำลังลง ในชีวิตนี้ของเรานั้นก็จึงยังไม่ดีขึ้นครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวอย่างและเหตุผลดังกล่าวที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นนี้ จะช่วยกระตุ้นให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองหันกลับมาพิจารณาว่า ตัวของเราเองนี้เข้าใจในเรื่องของบาปบุญอย่างถูกต้องแค่ไหน และแท้จริงแล้ว ตัวเราทำบุญหรือทำบาปมากกว่ากัน และถ้าเรามีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็จะเห็นความจริงว่า เราทำดีมากพอหรือยัง และโดยมากในคนส่วนใหญ่แล้ว ก็มักจะยังทำบุญไม่มากพอ และก็ยังคงทำบาปควบคู่กันไปด้วย และในขณะเดียวกัน ผมก็หวังอย่างสุดหัวใจว่า ความเข้าใจดังกล่าวมาแล้วนี้จะทำให้ทุกๆท่านนั้น สามารถที่จะรักษาความมุ่งมั่นในการทำบุญ ละซึ่งบาปต่อไปได้ จนกว่าจะสิ้นลมหายใจสุดท้าย เพราะถึงอย่างไรแล้ว เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และก็เป็นเส้นทางที่จะทำให้ชีวิตของเรานี้ดีขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ข้อคิดในการดำเนินชีวิตมาพูดคุยส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ธรรมะน่าคิดสิบข้อที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อที่หนึ่ง ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ศีลอยู่ในกายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติของเราครับ ข้อที่สอง อย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง เพราะไม่เพียงแต่เราเท่านั้นที่จะต้องทุกข์ แต่ก็จะส่งผลเสียตามมาอีกมากมายให้แก่เรา และคนที่คาดหวังในตัวเรา สุดท้ายแล้ว หากสิ่งไหนที่แบกไม่ไหว ก็ขอให้ปล่อยวาง แล้วเรานั้นก็จะพบแต่ความสุขครับ ข้อที่สาม หากไม่มีสิ่งที่เราชอบ เราก็ควรจะชอบในสิ่งที่เรามี เพราะว่าเราไม่สามารถสมหวังได้กับทุกอย่าง เราต้องหัดที่จะยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เรามี และเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ข้อที่สี่ หากเรารู้สึกผิดต่อสิ่งใด อย่าได้จมปลักอยู่กับมัน ให้เราเอาสิ่งนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไป เพื่อจะให้ความรู้สึกผิดนั้นหายไปได้ครับ ข้อที่ห้า ความล้มเหลวในชีวิตของคนเรานั้น ก็คือส่วนผสมอย่างดีของความสำเร็จ นั่นก็เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน ข้อที่หก การรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่เจ็ด การไม่คิดร้ายกับผู้อื่นจะทำให้เรานี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็เพราะการที่เราไปคิดร้ายกับผู้อื่น ก็เหมือนกับการที่เรานี้ได้ทำร้ายตัวเองในทางอ้อมครับ ข้อที่แปด เมื่อไรที่ชีวิตต้องเจอกับความทุกข์ ต้องไม่มัวแต่เป็นทุกข์ แต่ควรที่จะมองดูความทุกข์อย่างมีสติ แล้วก็พิจารณาหาเหตุผล เราต้องเป็นผู้ดูไม่ใช่เป็นผู้เป็น แล้วเราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ครับ ข้อที่เก้า ความสุขที่แท้จริงก็คือการค้นพบแก่นแท้ของชีวิต เมื่อเราได้เข้าใจกับแก่นแท้ของชีวิต แล้วทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆ กับสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานี้ได้ เราก็จะพบแต่ความสุขในชีวิตนี้ครับ ข้อที่สิบ โลกจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ว่าเราใช้แว่นตาสีอะไรในการมอง โลกก็เป็นไปโดยปกติโดยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่การที่เราจะมองและตัดสินสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดถึงบุคคลทั้งหลายในโลกใบนี้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองทางความคิดของตัวเราเอง เราจะมองดูโลกใบนี้อย่างเข้าใจ หรือจะมองหาสิ่งที่ดีหรือแย่เพียงเท่านั้นครับ และนี่ก็คือธรรมะสิบข้อที่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งหากเราได้ทำตามนี้ ก็รับรองได้เลยว่าชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ใดๆอย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้น ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ